นะครับ เมื่อเข้ามานะครับก็จะพบกับ เมื่อเข้ามาจากประตูนะครับ ก็จะมีโซนแรกนะครับ ซึ่งเป็นโซนขยะพลาสติกนะครับ เดี๋ยว หลังจากนั้นนะครับ ถุงนี้นะครับ สีดำนะครับ ใช้ในการเก็บพวกเศษอาหารนะครับที่มาจาก นะครับ จะต้องมัดถุงให้เรียบร้อยนะครับ ต่อมานะครับ อันนี้ น่าจะใช้ในการเก็บพวกหลอดไฟต่างๆนะครับ นะ อันนี้ก็แยกเป็นแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ด้วย ก็จะมี paper นะครับ พวกกล่องต่างๆนะครับ ก็แยกอย่างนี้ กล่องก็จะใช้คำว่าแป๊บนะครับ ก็จะมี โซนนี้นะครับ ก็จะเป็นกล่องหมดเลย โซนนี้จะเป็นกล่องนะครับ ส่วนโซนนี้ก็จะเป็นพวกกระดาษต่างๆนะครับ นะ อันนี้ก็จะเป็น อันนี้น่าจะเป็นไว้สำรองนะครับ ทีนี้มาดูอีกที่หนึ่งนะฮะ อันนี้ก็เป็นสำรองในการเก็บพวก ถุงที่ออกมาจากแต่ละห้องนะครับ นะ อันนี้น่าจะใช้เป็นในการเก็บ เดนชื่อ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ อันนี้น่าจะใช้เป็นพวกขวดแก้วต่างๆนะครับ สีแดงนะครับเนาะใช้ในการพวกเก็บขวดต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้นมาดูกันนะครับว่า มีการแบ่งประเภทอะไรบ้างนะครับ ในการ ทิ้งขยะของคน Denmark เริ่มตั้งแต่พวก พลาสติกนะครับ ที่เป็นพลาสติกทุกประเภท แล้วก็เป็นพวก เศษอาหาร นะครับ พวกเศษอาหารก็จะต้องมัดใส่ถุงให้เรียบร้อย นะครับ หลังจากนั้นก็จะเป็นพวกหลอดไฟ นะครับ แล้วก็มีพวกแบตเตอรี่ นะครับ แล้วก็อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับ แล้วก็มี พวก กล่องต่างๆนะครับ แยกเป็นกระดาษ นะครับ แล้วก็แยกเป็น ขวดนะครับ